สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป random นะคะ คลิป random ก็คือสามารถรับชมได้ ทุกคนเลยนะคะ ทุกธาตุทุกราศีนะคะ ใครที่ บังเอิญหรือไม่บังเอิญนะคะ มาเจอคลิปนี้นะ เรื่องราวนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้นะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะ นกขอสับไพ่ก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ เปิดดูพลังงานความรู้สึก ของเขาที่มีต่อคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนทุกช่องทางนะคะ ขอดูค่ะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะเพื่อนๆที่ เข้ามาเจอคลิปนี้ค่ะ ถ้าการเปิดไพ่ครั้งนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีขอให้ทุกคนนะคะ รับพลังงานนี้กลับไปเนาะแล้วก็ขอให้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริง ในชีวิตของทุกคนนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ Five of Wands นกว่าคุณและเขาเนี่ย พยายามกันทั้งคู่นะคะ พยายามในความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ใช่แค่ฝั่งเขานะคะที่พยายามกับความรักครั้งนี้คุณก็ด้วยเช่นกัน อย่างที่บอกว่าคุณทั้งคู่พยายามด้วยกัน นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ง่ายนะ เหมือนคุณและเขาจับมือกันแล้วแหละว่าจะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์นี้จะไปให้ถึงจุดหมาย ฝั่งฝันของเรานะคะ การสมหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ เขาตั้งใจมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เขาตั้งใจกับคุณมากๆ คนคนนี้ เขาอาจจะมีการทำงานนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวของเขาด้วย เขาอยากดูแลคุณ นะ แล้วเขาก็มีความสม่ำเสมอกับคุณเนาะ Page of Wands นะคะ นกมองว่าคนคนนี้ ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารอคอยมาตลอด นะ แล้วตอนนี้เขาอาจจะกำลังรอคุณอยู่ได้ อาจจะรอคุณให้คุณเดินทางไปหาเขาหรือรอการที่จะมาเจอคุณนั่นเองนะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Justice นะคะ นกมองว่าคนคนนี้ เขาจริงจังกับคุณเนาะ ทั้งขึ้นไพ่8เหรียญนะคะ ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้เร็วนะคะ มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะ ตามสเต็ปของความสัมพันธ์ นะ เขาจริงจังนะคะ เขาอยากจะชัดเจนกับคุณเนาะ มีพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ Seven of Swords เขาอยากให้คุณไว้วางใจเขานะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าคุณแบบอาจจะแสดงออกถึงความไม่ไว้วางใจเขาเนี่ยนะ เขาอยากให้คุณไว้ใจเขานะ ว่าเขารักและก็จริงใจกับคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะ The Moon นะ เขามองว่าคุณเป็นคนเซ็กซี่นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาเนาะ ไพ่ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ย มีพลังงานของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีมีนนะคะ เขาจริงจังกับคุณ เขาอาจจะคิดถึงการที่อยากจะพาคุณนะคะ ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเขาหรือตัวเขาเองนั่นแหละนะคะ ที่ อยากจะมาเจอนะคะ คนที่คุณให้ความเคารพนับถือนะคะ ฝั่งคุณนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณนะ เจ็ดดาบเนี่ยเขา อยากให้คุณอะไว้เนื้อเชื่อใจเขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ คนคนนี้ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน หรือคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ เขารักคุณ เขาหลงไหลคุณนะคะ เขาเสพติดคุณนะ คนคนนี้ หลงเสน่ห์คุณมากๆนะ เขาค่อนข้างที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขามองว่าคุณคือคนที่เขารอคอยแล้วก็ปรารถนานะ ปรารถนามาตลอดอะไรประมาณนี้นะ นกมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันไม่ได้ง่ายเลยนะ สองไม้สองเหรียญคืออะไรคะ มีสี่ไม้ The High Priestess นกมองว่าถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ยังไม่ชัดเจนนะ เขาอยากที่จะชัดเจนแล้วก็อยากที่จะ เปิดเผยความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณมากขึ้นกว่านี้ค่ะนะ ขอดูนะ อ๋อ The Tower โอเค เขาไม่อยากรีบในความสัมพันธ์นี้เนาะ เขาไม่อยากที่จะรีบ แล้วก็ถ้าคุณและเขามีการจบกันไปแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นกรู้สึกว่าเขาอยากกลับมานะ สองเหรียญคือไพ่ของการอยากกลับมา หรือฟื้นความสัมพันธ์นี้อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเขายังรักคุณมากๆ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนกรู้สึกว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รีบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยรีบมาแล้วมันไม่ work มันไม่โอเคนะคะ แต่เขาคิดถึงการสร้างอนาคตกับคุณอะ จริงๆนะคะ คนคนนี้ ถ้าคุณมีปัญหากันไปนะ เขาเหมือนกับรู้สึกผิดกับคุณมากๆนะคะ รู้สึกผิดแล้วก็อยากจะกลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มันดีขึ้นเนาะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนะคะ อยากจะ ใช้ชีวิตครอบครัวอยู่ด้วยกัน แล้วเขาก็ยังเชื่อว่าคุณและเขาเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาเชื่อแล้วก็รู้สึกเนาะ ทีนี้ขอดูค่ะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ The Fool การเดินทางนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ เขาอยากเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะ แล้วก็ถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณก็อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่นั่นแหละนะคะ อยากพาคุณไปเจอกับเพื่อนของเขาครอบครัวของเขานะคะ อยากใช้เวลาดีๆร่วมกันเนาะ เขาคิดถึงการเป็นครอบครัวกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาหวงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆ คนคนนี้ อยากดูแลค่ะนะ อยากดูแลคุณ อยากจะทุ่มเทนะคะ ให้กับความสัมพันธ์นี้นะ ซึ่งนกมองว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขากลัวนะคะ เขากลัวความผิดหวังนะ กลัวการแบบ โอ้คาดหวังแล้วมันไม่ได้เป็นดั่งหวัง เขาก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ อาจจะ ช้านะคะ ช้าเพื่อที่จะดูใจคุณ อีกนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวขอดูค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ เดี๋ยวนกจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งเนาะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะในความสัมพันธ์นี้ นกเห็นถึงความจริงจังการรอคอยทั้งนั้นแหละนะคะ ตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหากันไปเขาอาจจะรอการติดต่อจากคุณอยู่ก็ได้นะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ หนึ่งเหรียญนะคะหนึ่งเหรียญก็คือความชัดเจนนะคะ ความมั่นคง การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ คุณคือคนที่ มีค่าแล้วก็มีความหมายกับเขามากๆนะ Strength นะคะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ถ้าเขาเป็นคนเก่าเขาจะกลับมานะ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เขาจะทำนะคะ The Emperor นกเห็นถึงการจริงจังนะคะ ความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้ค่ะ หกไม้ยังไงซะนะคะ คนคนนี้เขาก็ตั้งใจแล้วนะคะ ว่าจะต้องแบบ ลงเอยกับคุณให้ได้นะคะ <laughs> คนคนนี้นะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ชาวราศีเมษนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรได้ด้วยนะคะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะทำงานเกี่ยวกับราชการทหารตำรวจนะคะ คนในเครื่องแบบก็ได้นะคะ เป็นนักการเมืองเป็นเจ้าของธุรกิจนะ มีอำนาจในการสั่งการนะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะขึ้น The Lover นะ ขึ้นมาถึง2สำรับนะคะเขาเชื่อว่าคุณและเขาคือเนื้อคู่กัน แน่นอนนะคะถ้าคุณและเขาเป็นเนื้อคู่กันถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณเขาจะกลับมาอย่างแน่นอน นะ การกลับมาครั้งนี้ของเขาจะชัดเจนนะคะ แล้วก็คุณและเขาจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างแน่นอนนะคะเหมือนกับว่าช่วงที่ห่างกันไปเขารู้ความรู้สึก ของเขาได้ชัดเจนขึ้นว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาจะทำยังไงต่อคะขออีก Two of Swords เนาะ การติดต่อสื่อสารนะคะ ถ้าเขาเป็นคนมีอีโก้เขาอาจจะต้องลดอีโก้ของเขาแล้วก็เพื่อที่จะติดต่อมาหาคุณนะ Nine of Cups เขาจะกลับมาง้อคุณค่ะคนคนนี้นะ แล้วก็ในความสัมพันธ์นะคะคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนกรู้สึกว่าถ้าเขามีช้อยมีตัวเลือกหรือเขาไม่ชัดเจนกับคุณเขาก็จะมีการตัดสินใจแล้วนะคะที่จะชัดเจนกับคุณนะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน เลือกคุณแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะเลือกความสัมพันธ์นี้เนาะ สี่เหรียญเนาะ ตัวเขาอะไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะสำหรับคนเก่าๆนะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ด้วยเช่นกันคือเขาจะต้องชัดเจนแล้วแหละนะเพราะว่าคุณก็มีเสน่ห์เหลือเกินคุณก็มีสิทธิ์เลือกนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้เขากลัวที่จะเสียคุณไปค่ะนะเขากลัวว่าคุณจะมีคนคุยใหม่มีคนเข้ามาจีบมาหยอดคุณอะไรประมาณนี้เหมือนกับ เขาก็ดูสถานการณ์หรือว่าเรียนรู้คุณมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ นกมองว่า เขาพร้อมแล้วนะคะที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์นี้อย่างชัดเจนนะคะหมายถึงมีความชัดเจนกับคุณนั่นเองนะคะที่ผ่านมาอาจจะทำตัวลับๆล่อๆมาๆหายๆบ้างนะคะไม่ชัดเจนกับคุณนะแต่สิ่งที่เขาจะทำอะค่ะขึ้น10เหรียญเนี่ยนะคะยังไงก็เป็นความชัดเจนนะ เป็นการคบหากันแบบเปิดเผยเนาะ คุณและเขาอะ นกมองว่า ถ้าเป็นคนเก่าก็ได้กลับมาคืนดีกันแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนั่นเองเนาะขอดูอีกใบหนึ่งใต้สำรับนั่นไงการตัดสินใจนะคะ1ดาบการตัดสินใจ ที่จะชัดเจนกับคุณแล้วก็1ดาบคือเขาจะต้องเลือกแล้วนะคะว่าจะยังไงต่อไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เก่าที่จะกลับมาเขาก็ต้องตัดสินใจแล้วว่า จะกลับมาหาคุณนะจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ในรูปแบบที่ชัดเจนเลย อะไรก็ตามที่เคยคาราคาซังนะคะไม่ชัดเจนไม่ตัดสินใจไม่เลือกสักทีนะคะถึงเวลาแล้วที่จะต้องตัดสินใจนะ นกมองว่าเพื่อนๆของเรานะคะ คุณน่ะชนะใจเขาได้นะ1ดาบคุณพิชิตใจเขาได้ เนาะ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะ ขอดูหน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไรให้กับคุณบ้างคะ 8ถ้วย1ไม้นะ คนคนนี้ถ้าเคยห่างหายจากคุณไปเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ชีวิตเขาขาดคุณไม่ได้ค่ะ เขาติดอยู่กับคุณ เนาะ เขาติดอยู่กับคุณแล้วก็ เขาต้องกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณหรือว่าเขามีความเห็นที่แตกต่างจากคุณนะคุณและเขาอาจจะมองความสัมพันธ์คนละแบบต้องการคนละอย่างนะคะในรูปแบบความสัมพันธ์นกมองว่าตอนนี้แหละเขาจะกลับมานะคะเขารู้แล้วนะคะว่าชีวิตที่ไม่มีคุณมันน่าเบื่อสิ้นดีอะสี่ถ้วยอะนะคือเขารู้สึกว่าชีวิตเขามันขาดสีสันขาดชีวิตชีวาไม่มีความสุขเลยนะคะ คนคนนี้จะกลับมานะคะมอบความรักนะคะความรู้สึกดีๆให้กับคุณเนาะ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นกรู้สึกว่า ตัวเขานะคะอยากจะบอกคุณว่า เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อแล้วนะคะก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนอาจจะด้วยอดีตของเขานะคะที่ทำให้เขามีกำแพงแล้วก็ทำให้เขากลัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็มีผลกระทบ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอ่ะมันช้านะ แต่ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้เขาพร้อมแล้วที่จะไปต่อกับคุณนะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ เขาน่าจะบอกคุณเร็วๆนี้นะคะว่าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะเหมือนกับตัวเขาเนี่ยนะคะ ได้รู้จักคุณมากขึ้นแล้วนะคะได้รู้ความเป็นคุณนะคะหรือได้รู้ใจตัวเองมากขึ้นแล้วนะคะว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนคุณควรค่า แก่สิ่งดีๆแก่ความรักที่เขาจะมอบให้นะคะคือเหมือนเขาได้รู้นะคะแล้วก็ เหมือนคุณนะคะทำให้เขาแบบคิดได้นะคะความรักที่คุณให้กับเขาเนาะ หรือเขาอะ นั่นแหละไปคิดได้นะคะว่าเขาจะต้องมีคุณอะว่าการไม่มีคุณมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็คงไม่อยากที่จะเสียเพื่อนๆของเราไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคนคนนี้ ในเร็วๆนี้นะ ขึ้น8ไม้นะคะนกมองว่าคงไม่ช้าไม่นานต่อจากที่เราดูคลิปนี้นะคะก็คือ เขาน่าจะพูดอะไรบางอย่างนะคะเพื่อที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณและสำหรับคนที่เป็นคนเก่านะเขาก็น่าจะติดต่อมาเร็วๆนี้หลังจากที่เราชมคลิปนี้นะคะเนาะก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ นะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะสมหวังกับความรักครั้งนี้นะไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่าหรือคนปัจจุบันที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็รับเอาพลังงานที่ดีกลับไปด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ